สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งเจ้าตัว Gspace ที่ไม่มีโฆษณานะฮะหรือว่าตัว No Ad นั่นเองนะครับซึ่งตัว Gspace ตัวนี้นะครับโดยทั่วไปที่โหลดจากแอป Gallery นะครับมันจะมีโฆษณานะฮะเมื่อเปิดเข้าไปที่แอปต่างๆนะครับมันก็จะมีโฆษณาคั่นนะครับบางทีเนี่ยมันค่อนข้างกวนใจนะครับแล้วก็พอดีถ้ามือเราเร็วไปไปลั่นกดปุ๊บมันก็จะโหลดเกมโหลดแอปลงบนตัวเครื่องเยอะแยะไปหมดเลยนะครับถ้าเราจะไม่ให้มันมีโฆษณาเราจะต้องซื้อเจ้าตัวพรีเมียมซึ่งซื้อตัวพรีเมียมเนี่ยราคาอยู่ที่600 บาทเลยผมถือว่าถาวร600 บาทแพงแต่ถ้าประมาณสัก 100-200 ผมโอเคสนับสนุนได้นะครับแต่ว่าที่บอกไปถ้าเป็นประมาณ112 บาทเนี่ยมันจะเป็นแบบ3 เดือนหรือว่าถ้าเป็นประมาณ187 บาทหรือ206 เดือนมันก็ไม่ถาวรอยู่ดีนะครับมันเป็นแบบรายเดือนนั่นเองนะฮะดังนั้นผมก็เลยหาวิธีที่เราจะใช้งานตัวไม่มีโฆษณาแบบไม่เสียเงินมาให้นั่นเองนะครับวิธีการนะครับให้เราลบ Gspace ที่เราติดตั้งบนตัวเครื่องที่มีโฆษณาออกก่อนนะครับกดค้างไว้นะครับแล้วก็ถอนการติดตั้งได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับทำการดาวน์โหลดตัว Gspace ที่ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้ให้แล้วนะครับก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับมันจะเป็นโฟลเดอร์นะฮะในนั้นมันก็จะมีในส่วนของตัว ที่เป็นแอปพลิเคชัน4ตัวนะครับก็โหลดลงมาให้เรียบร้อยนะครับเมื่อโหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการแตกไฟล์ zip เลยนะครับเมื่อแตกไฟล์ zip เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมไปของผมโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปให้ดูในตัวเครื่องก่อนนะฮะ มาอยู่ที่ดาวน์โหลดเบราว์เซอร์นะครับเมื่อเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวไฟล์อยู่4ไฟล์นะครับ2ไฟล์ล่างเราสามารถติดตั้งได้นะครับ2ไฟล์บนตัวนี้ติดตั้งไม่ได้ทำหน้าที่ที่จะช่วยให้เราสร้าง shortcut Play Store มาบนหน้าจอหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับมาเลยฮะให้เราติดตั้งในส่วนของตัว Shortcut Maker อยู่ก่อนนะครับซึ่งใครมีตัวเก่าอยู่แล้วนะครับไม่ต้องถอนการติดตั้งก็ได้นะครับใช้ตัวเก่าได้เลยนะฮะแล้วก็ติดตั้งเจ้าตัว Gspace ตัวที่เป็น mod ลงไปนะครับตัวนี้นะฮะไอคอนเขาจะทำรูปมาไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชัน 2.0.4 ยังเป็นเวอร์ชันเก่านิดนึงนะครับเวอร์ชันล่าสุดเพิ่งปล่อยอัปเดตไปเป็นเวอร์ชัน 2.0.5 นั่นเองนะครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้ไปแอป Gallery ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ฉันนะครับหลังจากนั้นไปที่การอัปเดตนะฮะแล้วก็ทำการเขาเรียกว่าการละเว้นก่อนอันนี้ผมละเว้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมคืนค่าก่อนมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับให้เราติ๊กลูกศรลงมากดละเว้นก่อนนะครับไม่อัปเดตมานะฮะเราจะใช้เวอร์ชันที่ไม่มีโฆษณาต่อไปนะครับถ้าเราไม่กดบางทีมันอาจจะอัปเดตอัตโนมัตินะครับทำให้เราเป็นเวอร์ชันใหม่ที่มีโฆษณาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับเลยให้มากดละเว้นก่อนนะครับโอเคนะครับเมื่อเราละเว้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ขั้นตอนต่อมาให้เราไปสร้างทางลัดนะครับตัว Play Store บนหน้าจอเลยนะครับเราสามารถใช้ได้2แบบนะครับแบบที่1ก็เข้าผ่านตัว Play Gspace Shortcut ตัวบนกดเข้าไปเลือกอื่นๆวิธีการนี้หลายคนรู้แล้วนะครับหลังจากนั้นก็หาเจ้าตัวที่เป็นShortcut Maker นะครับหา Shortcut Maker นะฮะ ถ้ามันไม่ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถใช้วิธีที่ 2 ได้นะครับ โดยใช้ผ่านเจ้าตัว Shortcut นะครับ SMF ตัวนี้นะครับ วิธีการนี้ฮะให้เราไปที่ในส่วนของตัว Shortcut Maker บนหน้าจอก่อนนะครับ ไปที่ Shortcut Maker หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่ในส่วนของตัว History นะครับ หลังจากนั้นให้เราแตะที่จุด 3 จุดมุมบนขวานะครับ หลังจากนั้นเราเลือกคำว่า Restore นะครับ พอเลือก Restore นะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ shortcut .smf ตัวที่เป็นเหมือนหูฟังตัวนี้นะครับ นี่ฮะ มันจะ Restore ทำให้เราได้ Play Store Shortcut มาแล้วนะครับ เราก็กดที่ Play Store ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ Create Shortcut นี่ฮะ คราวนี้ถ้าเราลบออกไปแล้วล่ะนะครับ เราจะสร้าง shortcut ใหม่ เราไม่ต้องไปทำเหมือนเดิมนะครับ แค่เข้า Shortcut Maker นะครับ หลังจากนั้นเสร็จผมออกมาก่อนนะครับ เข้า Shortcut Maker มันก็จะเจอตัว History เลยนะฮะ หรือพอเข้า Shortcut Maker เสร็จเข้า History ตัวนี้ มันจะมี Play Store ตรงนี้มาอยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับปุ๊บ กด Create เลย กดเพิ่มแค่นี้เองนะครับ ก็จะได้ตัว Shortcut ในส่วนตัว Play Store มาแล้ว หลังจากนั้นก็เปิดเข้าไปนะฮะ แล้วทำการลงชื่อเลยนะครับ กดเปิดนะฮะ อนุญาต อนุญาตนะฮะ นี่ฮะ หลังจากนั้นมันก็จะวิ่งไปที่ในส่วนตัวหน้าเข้าใช้งานกดดำเนินการนะครับ เหมือนที่เราใช้ Gspace ทั่วไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีโฆษณานะฮะ ถ้าผมพูดเร็วไปอะไรไปนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้มันเป็นตัวคลิปวิดีโอนะฮะ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปสัก 10 วิ 5 วิ หรือว่าเร็วกว่านั้นนานกว่านั้นก็ได้นะครับ หรือว่าไปดูคลิปอื่นๆ ผมเคยทำไว้แล้วในช่องนะครับ ในส่วนของตัวใช้งาน Gspace ในหลายรอบมากๆเลยนะครับโอเคนะครับ หลังจากนั้นกดเปิดใช้งานนะฮะ แล้วก็กดในส่วนของตัวอนุญาตตรงนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมานะครับ หลังจากนั้นก็ลงชื่อให้เรียบร้อยเลยนะครับ วิธีการนะครับ ลงชื่อนะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันใดแอปหนึ่งก็ได้นะครับ ที่ยังไม่มีบนตัวเครื่องนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นตัว AR Call นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยไปเข้าไปมันก็จะวิ่ง Play Store แล้วก็กดลงชื่อเลยนะครับ โดยหลักการของแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะเขาก็จะไปทำการหลอกระบบนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องรุ่นเก่าที่มีในส่วนของตัว Play Store ทำให้เราสามารถใช้งานในส่วนของตัวนี้ได้นั่นเองครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเขาจะแจ้งรุ่นมาเลยนะครับ ว่าเขาหลอกระบบเป็นรุ่นอะไรอย่างตัวนี้เขาแจ้งว่าเป็นรุ่นตัว JAD LX9 นะฮะหรือว่า Nova CE ซึ่งเป็นตัวเก่าที่มี Play Store นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีในเมลที่เราลงชื่อไป มีแจ้งว่า Nova CE หรือบางเครื่องอาจจะเป็นรุ่น P30 Mate 20 ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือใช้ Gspace นั่นเองมาหลอกระบบเข้าไปนะครับ เราก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย ผมลงชื่อสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เวลาเราจะโหลดแอปนะครับ คราวนี้เราก็เข้าไปที่ Play Store ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นพอเข้าเสร็จเราอยากได้แอปอะไรนะครับ เราก็โหลดได้เลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแอปพลิเคชันที่จะใช้บน Gspace แนะนำแค่ใช้ที่แอปจำเป็นนะครับ แอปอะไรไม่จำเป็นหรือว่าเราดาวน์โหลดได้จากข้างนอกเราก็ใช้ข้างนอก เพราะว่าตัวนี้มันจะช้าแล้วมันก็จะหน่วงนิดนึงนะครับ ถึงไม่มีโฆษณาก็ยังหน่วงอยู่ดีนะครับ เช่น LINE อยากให้มันแจ้งเตือนดีใช้บน Gspace ก็จะยังจะดีที่สุดนั่นเองนะครับณตอนนี้นะ หรือว่าใครอยากที่จะในส่วนของตัวใช้อย่างเช่น Google Drive เนี่ยก็มาใช้ในนี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะโหลดใช้งานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองโหลดไปแล้วกันนะครับ แอปอะไรนะครับที่จำเป็นต้องใช้หรือว่ามาเรียกหา Google นะครับลองมาใช้ในนี้ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการนะครับถ้าจะใช้ให้เร็วขึ้นนะฮะให้เราเข้าไปที่ตัว Gspace นะครับแล้วก็กดค้างไว้ที่แอปพลิเคชันเลือกสร้างทางลัดนะครับ เพิ่มนะครับ มันก็จะมีทางลัดมาที่หน้าจอของเราแล้วนะครับ เวลาเราใช้งาน Line ผ่านตัว Gspace ก็เข้าไปได้เลยนะครับปุ๊บเข้าไปนะฮะแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะเปิดเข้าไปที่ตัว Line นะฮะแล้วก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้เลยนะฮะนี่ฮะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ มันก็จะช้านิดหนึ่งถ้าเป็นรุ่นที่สเปคต่ำๆเมื่อกดเข้าไปมันก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวขอดูนะฮะ Drive ผมอยากเพิ่ม shortcut มาก็สร้างทางลัด กดเพิ่มนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาจะใช้งานแทนที่เราจะเข้าตัว Gspace กด Drive เราก็สามารถกด shortcut ตัว Drive ตัวนี้ได้เลย กดเข้าไปรอสักครู่หนึ่ง ถ้าสักพักหนึ่งมันไม่ขึ้นมา ค่อยกดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะนี่ฮะมันก็จะไม่มีโฆษณาแล้ว ในปกติทั่วไปมันก็จะมีโฆษณาหลายบ้างนะครับ แต่ที่มันเปิดช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นที่ในส่วนของตัวระบบของเขานะครับถ้ามันนานไม่ขึ้นก็กดครั้งหนึ่งนะครับนี่ฮะขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือวิธีการติดตั้งเจ้าตัว Gspace ตัวที่ไม่มีโฆษณานะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะไปทำการดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีนะฮะถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนผมพูดเร็วไปนะครับ ลองย้อนกลับไปดูช่วงในส่วนของตัวเวลานั้นก็ได้นะครับเพราะจะให้ผมพูดช้าๆอธิบายช้าๆบางคนอาจที่เขารู้อยู่แล้วเพราะผมทำคลิปนี้หลายรอบแล้วเขาอาจจะหงุดหงิดได้นั่นเองนะครับโอเคนี่ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับในส่วนของตัวการติดตั้งเจ้าตัว Gspace ตัวไม่มีโฆษณานั่นเองนะฮะสำหรับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ